ไปนั่งพี่น้อง ครับผม อืม บรรยากาศได้เด้อพี่น้องครับ เข้าออกพ่วงครับพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง บังคับครับ โอ้อากาศหิน ใส่ในมือได้พี่น้องเด้อ มืดเรามืดแล้ว นี่ครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม นี่ครับเบอร์ อืม ขอไปด้วยครับนะ อืม มาเด้อครับเจ้าที่ทางครับ อืม ประมาณพาเพื่อนครับมาขอสถานที่ครับมือเนี่ย มาทางดงเด้อพี่น้องครับมือเนี่ย ทางไปบ้านน้องหวาครับ อืม อืม นี่ อืม ปลานางเด้อพี่น้อง ตัวนี้ครับ อืม ขอไปนะครับเด้อ อืม ไปนี่ละ โอ้ พี่น้องกลางหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าปัง กลางเส้นนะครับ กินง่ายว่า ปลาล่ำน้ำยั่งเด้อพี่น้องครับ อืม อืมเฮียนตรงขามครับเพื่อนมาขายให้มือเศร้า พอรอ ขอบคุณเด้อพอรอ หาปลามันครับเฮียนตรงขาม ผักกระแยงสดๆพี่น้อง อืม อืม เอ้ยหุ่นบอนบัวบัวอยู่ อยู่ข้างหลัง ปลากับกำลังมั่นเนอะพี่น้อง โอ้ยเข้ากันครับ แจ่วขัว พริกแห้งครับ อืม เจ้าที่เจ้าที่มาครับเจ้าที่ครับผม ขอไปเด้อผมบ่ได้หาไปให้ครับ เอิ้นกันเลยครับมื้อนี้ อืม ลมว่อยๆพี่น้อง อืม ปลาสดๆเด้อพี่น้อง ขึ้นจากย่างมีไหมครับ โอ้ ก็กินง่ายครับกลางกลางเส้นใหญ่ครับ แต่ว่าแซ่บครับปลามันครับ อืม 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 ผักชีลาว อืม อืม อืมไม่นี่ละ หรือมันลงผีก็ได้ นี่ครับ เอาแสงอาทิตย์มาแล้วมาเนี่ย โอ้ อืม อืม มันเป็นเนื้องัวด้วย ใจเย็นใจเย็นมาวัด อืม พี่น้องครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม อืม อืม บรรยากาศใดครับพี่น้อง ลมพัดห่วงเขา อืม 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 อืมบักสั่งคมอืม อืม อืม เราหอดหยามาขายมัน ย่าเนี่ย อืม ปลาบอล อืม อืม สรุปแล้ว แซ่บพี่น้อง เอา เพีย กินมอง บ่มีกลางหลายไปไหนครับ จับยังไงครับ โอ้ พอดีสาวน้ำอยู่ด้านหลัง นี่ครับโอ้กลางพี่น้อง กลางเส้น เด็กลุ่มลำยังครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องกลาง กินปลาเป็นครับ นี่ครับ ขออภัยเด้อ มารยาทครั้งนี้ครับผม อืม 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 แซ่บคักเนาะ อืม เออ อืม อืม มันเป็นเข่าติดมือเด้อพี่น้อง <coughs> ก้าง <laughs> ขยันก็จะไปกินโชว์นะครับเนาะ ถ้าตัวใหญ่ก็กินง่ายครับพี่น้อง เส้นกลาง ปลามันสดไหมพี่น้องครับ หวานไปเบิดตัวนะ อืม ดวงอาทิตย์จะรับ ฟ้าแล้วนะครับพี่น้อง เสียงนก ก็เป็นเหล่ามาแต่ปลาเขา ได้เลย <laughs> ก็มาของแท้พี่น้อง ของแท้สิมีขนเด้อพี่น้องเด้อ ขนปลากระแยงมัน หอมเป็นหอมเลยพี่น้อง โอ้แจ่วบักกอกแจ่วมะกอก เบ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 ฮะ อืม นี่ กลาง อืม อืม อืมแซ่บคักพี่น้องปลา ลำน้ำยั่งครับพี่น้องครับ อืม บ่เสียดายเงินครับ แซ่บ แพงมันเลยก็ซื้อรถ แต่ปลาเพิ่นหามาโดยธรรมชาติพี่น้องโอ้แซ่บ ปลาน้ำคุณ แม่น้ำยังแม่น้ำชีพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเส อืม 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 กลางนี่พลาดครั้งเดียวเด้อพี่น้อง จบเลยนะ คอลลาเจนหลายพี่น้อง ปลา ติดมือ นี่ครับ อืม อืม เอาจนข้าวเหนียวหมดแล้วมั้งเนี่ย เอากินมันเบิดค่าขนาดนี้เนี่ย มากินได้ก็บ่เบิดจักเที่ย อืม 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 ผมวานสิบ่เบิด เอามาตัวเดียว แซ่บพี่น้อง ปลาน้ำยั่งนะครับพี่น้อง อืม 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 ยิ้มหรอปะเนี่ย โม่ยิ้มยังไงเขาว่าติ๊บเลยครับพี่น้อง แซ่บครับ อืม น้อง ลมว่อยๆครับ บุญกฐินน้องก็แล้ววัน นี่ครับ ผู้ใดก็ลงให้ลงหน้าแล้วพี่น้อง ช่วงเกี่ยวเขา อืม อืม กินข้าวแซ่บเด้พี่น้อง หน้าหนาว อากาศเย็น ติดมือครับกลางเส้นครับ คุยเจียว พี่น้อง กลาง เอาพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมครับมือเนี่ยคักขนาดเลย หนึ่งปลา ลำลำยัง ครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม คลิปนี้หนึ่งปลานางนะครับตัวใหญ่มาก ประมาณโอ้โหเกือบโลอะพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ อ่า เขาออกห่วงนะครับกองเมื่อละ เห็นเครับพี่น้อง งามครับ ครับพี่น้องครับ บ่าวมัสพาเพลินขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตาม และรับชมให้จบนะครับบ่เลื่อนผ่านโฆษณานะครับพี่น้อง แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ใกล้สิผ่านแล้วครับ หนึ่งพัน คนแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับด้วยครับ <laughs> ใกล้สิสร้างรายได้แล้วครับพี่น้อง บ่าวมัสพาเพลินนะครับช่องกำลังไปได้ดีเด้อพี่น้องครับผมเนี่ย ผิดพลาดแนวใดนะครับบ่าวมัสขอโทษขออภัยนะครับเด้อพี่น้องครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนนะครับ คลิปนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับสถานที่ location นะครับอยู่ทางไป บ้านหนองว่านะครับอำเภอเสรภูมินะครับ บ้าน หนองจอกตำบลเลาน้อยนะฮะบ้านหนองว่านี่เป็นตำบลศรีวิไลนะครับพี่น้อง นี่ครับ ทางไปหนองหว้า